กดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทางนี้
ทางนี้เนาะเอาก็อยู่นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับดีท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Tar channel นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะน้องพิมพ์ นี่คืออะไรคะ
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นนะคะ
แต่เราจะไม่เต้นแล้วค่ะ
วันนี้น้องพิมพ์จะมารีวิว กินโชว์กินกุ้งเต้นนะคะ เราไปซื้อมาจากตลาดนัดช่องลมนะคะ วัดช่องลมอยู่ตรงเขาเรียกอะไร แถวปะปาทางไปแม่กลองอะค่ะ อยู่สมุทรสงครามนะคะ เราซื้อมากระปุกละ50 บาทนะคะ นี่ได้เยอะมาก
ถ้วยไม่ใช่เหรอ
เป็นถ้วยกระปุกนั่นแหละ ได้เหมือนกันลูก50 บาทนะคะ ได้เยอะค่ะ อยู่ในตลาดนัดช่องลมเลยนะคะ แล้วแม่ต้าก็ลองชิมแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
น้องพิมยังไม่ได้ชิม
เดี๋ยวน้องพิมพ์ลองกินให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่า ตอนนี้น้องพิมพ์อ่ะอายุ9 ขวบนะคะ ก็
ตัวใหญ่
ลองกินให้ดูก่อนค่ะ เป็นไงคะ
เผ็ด
อร่อยแต่เผ็ดเพราะว่าเขาใส่พริกให้เยอะมาก
กินเป็นบางตัว ถ้าดูด้านล่างจะรู้เลย
น้ำออกมานิดนึงจะมีน้ำนิดนึงเพราะน้ำเขาตักจากน้ำกุ้งเต้น เผ็ดไหมคะ นี่หนูกินแล้วเคี้ยวแล้วเหรอทำไมเร็วจังอ่ะอีกตัวหนึ่งสิอีกตัวนี่ลองโชว์อีกตัวสิไหนใกล้ๆแม่ยังไม่เห็นหนูกินเลยพอดีมีไลน์มา โอเค หนวดเขาทิ่มปากไหมลูก แม่กินหนวดแล้วมันทิ่มปากอ่ะเจ็บๆอ่ะ รู้สึกเป็นยังไงเผ็ดหรือเปรี้ยว
เผ็ด
เผ็ดแต่อร่อยไหมคะ อร่อยไหมผ่านไหม
ผ่านค่ะ
ผ่านผ่านน้องพิมพ์บอกว่าอร่อยเต้นทำไมคะเต้นทำไมคะอ๋อกุ้งเต้นกุ้งเต้น
ถ้ากุ้งไม่เต้นแล้วจะเรียกกุ้งเต้นทำไม
กินแล้วต้องเต้นด้วย เพราะเป็นกุ้งเต้น <laughs> ติงตอง กินเสร็จแล้วก็ต้องไปกินยาถ่ายพยาธินะ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เราไปเที่ยวที่ไหนกินอะไร เดี๋ยวถ่ายรีวิวให้ชมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ คนไหนที่กดแล้วก็ไม่ต้องกดซ้ำนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นยกเลิกไปก่อน กดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์กับแม่ต้าด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย น้องพิมพ์บ๊ายบายหน่อยลูก จุ๊บจุ๊บส่งจุ๊บไหม